ค่ะอันนี้นะคะจะมา
อีสานมาอยู่
อันนี้นะคะจะมาเช็ด
โอ้พี่อยากเป็นนายแบบอีก
มาเช็ดสีนะคะ
เสื้อลายแดงนี่นะจะไปเป็นนายแบบ
สีน้ำมันค่ะ สีน้ำมันที่มันติดกับรถนะคะว่ามันจะออกไหมนะคะ
เป็นนายแบบหรือนางแบบเนี่ย ฮะ เป็นนายแบบหรือนางแบบ
ด้วย Missus Wow นะคะ ชุบอันนี้นะคะ แล้วก็จะขัดดูนะคะ มันออกจริงไหม
พูดดังๆเลยเนาะ
พูดดังๆบอก <laughs> ยังไม่ดังใช่ไหมเนี่ยเอามันออกจริงนะเนี่ยดูซิดูซิ
ออกจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยจะมึงมึง
ดูอะลบง่ายด้วยอะ
มาดูจริงๆแล้วก็ใช้แรงนิดนึงแหละ สีน้ำมันนะคะปกติมันจะขัดยากเลยเนาะ
จ้ะ
เอาปกติแล้วถ้าเขาเขาลานเต้ายางเห็ดเนี่ย น้ำยาเสร็จบอก
สเปรย์น้ำยาเคลือบ
น้ำยาเคลือบ
เซ็ตมันเป็นโฟม
ปกติอะไร
เออมันเป็นพวกยาคาสีอะไรคล้ายๆกัน
แล้วไอ้ไอ้พวกนั้นหมดตังกี่บาทวันนั้นนะ หลายบาทเลย มันออกจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขัดให้ดูเดี๋ยวค่อยมาดูหลัง หลังหลังขัดอีกทีนะคะ เพราะวิดีโอมันจะยาวไปอ่ะ เล่ากัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะนี่
สุดยอด
เนี่ยเห็นไหม
นี่เกือบหมดแล้วนะ
เหลือแค่นี้เองเดี๋ยวกันเดี๋ยวจะขัดให้หมดนะคะ โอ้ ว้าวเหลือเชื่อนะคะเนี่ย ดูซิดูซิ จะบอกว่าแบบเอาจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะ สัมภาษณ์เจ้าของโชว์นะคะว่าพอใจในสามสิบเก้าบาทหรือเปล่านะคะ วิดีโอ เป็นยังไงคะผลงาน
พอใจค่ะหรือเช็ดจริงๆค่ะแค่สามสิบเก้าบาทเองค่ะ
น่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เช็ดออกหมดครับ
น่ะเห็นไหม
สะอาดหมดจดเลยค่ะ
โอ้โอเคขอบคุณมากค่ะ